สวัสดีค่ะ ฝนตกแล้วค่ะพี่น้อง ฝนตกแล้ว หลังจากถ่ามาหลายมื้อ ซุเทื่อก็ฟ้าฮ้องฮึมๆอยู่ แล้วก็อ้าว บ่ตก หลังสงกรานต์มื้อหนึ่งพี่น้อง ปีนี้ได้ฝนแล้ว เอ้ย ชุ่มฉ่ำขนาดค่ะ ไคแน่พี่น้อง มันบ่ลม มันตกซื่อๆ เดี๋ยวฝนเซาตกสิย่างลงไปคันนาค่ะ ไปเบิ่งต้นไม้ เมื่อวานลงไปเบิ่งก็บ่ทันได้เหี่ยวคัก กะถ่าฝนเบิ่งพยากรณ์อากาศอยู่ว่าสิตกตั้งหลายมื้อ แต่ว่าก็ไปตกทางอื่นเนาะค่ะ ก็บ่ทันมาตกทางสวน มื้อนี้ตกซะ ไคแน่ มะเขือเทศเริ่มวายแล้วค่ะ แต่ว่าบักบวบก็ยังยังอยู่ คุณตาคุณยายมาเอาไปกิน ชุ่มฉ่ำค่ะพี่น้อง ชุ่มฉ่ำค่ะ หญ้าก็เริ่มเขียวเด้อค่ะบัดนี้ พอตกถืกแน่ แม่นเฮาหดน้ำ ยามหดน้ำนี่หดอยู่ว่าซั่นก็บ่ค่อยขึ้นเด้อค่ะ แต่ว่าพอฝนมาเทื่อหนึ่งสองเทื่อเท่านั้นล่ะค่ะ เขียว ดอกไม้งามๆ พี่น้อง เอาแค่นี้ละค่ะ ถ่ายให้เบิ่งว่าฝนตก <laughs> ดีใจนำกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ